สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้นะคะ อันเอาไอเดียสร้างอาชีพมาฝาก โดยการทำแซนด์วิชเกาหลีขาย วันนี้นะคะ เราจะใช้ขนมปังฟาร์มเฮาส์3แผ่น และใช้น้ำแซนด์วิชของ Bake with Aun นะคะ เราก็จะทาน้ำแซนด์วิชลงไปในขนมปังทั้ง3แผ่นเลยนะ ทำตามขั้นตอนเลยง่ายมากๆ และเราก็จะเตรียมผัก มีผักกะหล่ำปีนะคะแล้วก็แครอทหั่นเป็นฝอยๆตามคลิปนะคะ ขั้นตอนที่1คือ เอาผักสลัดลงวางในขนมปังนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ใช้บูโรน่า3แผ่นทำเป็นแบบนี้เลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เวลาเราตัดอะค่ะสวยงาม และเราก็เอาขนมปังทาบอีกแผ่นหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอากะหล่ำปีสีม่วงวางลงไป เห็นไหมคะ มันก็เริ่มเป็นชั้นแล้วก็สวยงามมากขึ้น และหลังจากนั้นเราก็ใส่ไส้กรอกที่เราหั่นเตรียมไว้ประมาณนี้ได้เลย ง่ายมากๆ เห็นไหมคะ แค่แบบนี้นะคะ เวลาเราตัดอะค่ะ มันจะเห็นเป็นชั้นสวยงามมากๆทุกคน แล้วเราก็ใส่แครอทที่เราหั่นเป็นฝอยๆลงไป แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำแซนด์วิชนะคะ มาบีบบีบบีบโรยความสวยงาม แล้วก็อร่อยมาก ตามด้วยขนมปังทับอีก1แผ่น พอแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ถึงขั้นตอนการห่อ การห่อนี้นะคะ อันใช้กระดาษห่อขนม ซึ่งเราหาซื้อได้ทั่วไปได้เลยนะคะ มันมีลายน่ารักมาก แล้วแต่ทุกคนจะเลือกได้เลยนะคะ ห่อแบบนี้ อันเชื่อว่าทุกคนห่อได้แน่นอน เพราะว่าเรามีฝีมือในการห่อของขวัญอยู่แล้วนะคะ มันไม่ยากเลย กระดาษนี้นะคะ เราแบบแล้วแต่เราเลือกลายนะ มันมีลายน่ารักมากๆ เราสามารถที่จะเลือกลายที่สวยงามได้นะคะ ถึงขั้นตอนการตัดแล้ว ลุ้นมากๆว่าจะตัดสวยหรือเปล่า 5 4 3 2 1ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ มีคนถามแน่ๆว่าขายราคาไหน 35 บาทน่าจะขายได้นะคะ